สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับพี่โจ้นะครับสายโหดหมดคิตตี้กับเต็นท์รถบอยออโต้กรุ๊ปนะครับสุวินทวงศ์ซอยสี่มีนบุรีนะครับเดี๋ยววันนี้พี่โจ้นะครับมีรถมานำเสนอหนึ่งคันนะครับตัวนี้เพิ่งเข้าใหม่เลยนะครับเป็น MAZDA สามนะครับ สองจุดศูนย์ S SKYACTIV นะครับห้าประตูแฮชแบ็กของเรานั่นเองนะครับพร้อมกับราคาที่แบบต้องบอกเลยนะฮะว่าลูกค้าจับต้องได้แน่นอนนะครับราคาเบาๆนะครับคุณภาพคับแน่นนะครับผมเดี๋ยวอ่ะเราตามมาดูห้องเครื่องกันก่อนเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่อ่าหน้าห้องเครื่องกันแล้วนะครับสำหรับ MAZDA สามนะครับอ่า สองจุดศูนย์ S คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะครับเป็นเครื่องสี่สูบนะครับสิบหกวาล์วนะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้านะครับอัตราน้ำมันนะครับผมตัวนี้จะอยู่ประมาณสิบอ่า สิบห้าจุดหกนะครับต่อกิโลลิตรนะฮะนะครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับต้องบอกเลยว่าบอยออโต้กรุ๊ปของเรานะฮะอ่าคัดรถมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับสังเกตง่ายๆโดยที่น็อตฝากระโปรงนะครับผมของเราจะไม่มีรอยไขเลยนะครับจะไม่มีรอยไขเลยซีลเดิมนะครับกดลงไปจิกลงไปเป็นรอยเล็บนะฮะนี่นะฮะอ่าเม็ดอาร์ตนะครับผมอยู่ครบนะครับผมเราดูตามนี้ได้เลยนะฮะอ่าตะเข็บข้างนะครับยังไม่มีรอยน็อตไขนะครับห้องเครื่องยังไม่มีรอยไขเลยนะครับบางจุดนะครับอ่าอย่างเช่นตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะจะมีอ่าอาร์ตสีจากอ่าโรงงานเลยนะครับอาร์ตสีจากโรงงานยังติดอยู่เลยนะครับก็ตัวนี้จะเป็นอ่าโฉมหน้าห้องเครื่องนะครับต้องบอกว่าประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับสิบห้าโลลิตรสำหรับ MAZDA สามนะครับเครื่อง สองจุดศูนย์ คันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันบ้างนะฮะว่าอ่ารอบคันเขามีออปชั่นอะไรนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันครับ ตอนนี้นะครับผมเราก็มาดูรอบคันกันนะครับต้องบอกเลยว่าอ่า MAZDA สามนะครับจะมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ รุ่นนะครับจะมีตัว C นะครับผมแล้วก็ตัว E แล้วก็ตัว S แล้วก็ตัว เอส พี นะครับแต่ที่อยู่ต่อหน้าผู้ชมนี้จะเป็นตัว S นะครับตัวนี้ก็ท็อปแล้วนะครับก็กระจังหน้านะครับผมนะฮะก็สโลแกนเหมือนเดิมเลย Mazda นะครับจะมีป้ายโลโก้นะครับที่ใหญ่นะฮะแล้วก็เราจะมาดูที่ไฟหน้านะครับไฟหน้าตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับต้องบอกเลยว่าโหโฉบเฉี่ยวแล้วก็สวยงามมากๆนะครับอ่าตามมาด้วยนะครับผมล้อแม็กนะครับแม็กนี้แม็กอ่าอัลลอยแท้นะครับผมเป็นแม็กจากโรงงานเลยขอบ สิบแปด นะครับยางใหม่ปี สองพันสิบแปด นะครับอ่ายางเรานะครับดอกยังลึกอยู่นะฮะนี่นะฮะดูครับโอ้ใช้ได้อีกประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับผมแล้วก็ด้านนอกนะครับตัวนี้นะครับกระจกนะฮะจะเป็นขาวแถบดำนะครับตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างแล้วนะครับจะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างแล้วนะครับอ่าในส่วนของตัวประตูนะครับจะเป็น keyless แล้วนะฮะเป็นอ่าระบบ push start นะครับและตัวนี้จะมีปุ่มกดในส่วนของตัวอ่าเปิดปิดรถนะครับผมจะต้องเป็นอ่าตัวท็อปนะฮะปกติแล้วจะเป็นกุญแจไขนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นอ่าตัวที่เรามีให้กับคุณลูกค้าโดยอัตโนมัตินะครับผมด้านหลังนะฮะไฟโฉบเฉี่ยวนะครับเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะเป็น แอล อี ดี เหมือนกันไฟท้าย แอล อี ดี นะครับแล้วก็จะมีสโลแกนของเขาเลยนะครับเป็นเครื่อง SKYACTIV นะครับอันนี้คือสโลแกนของ Mazda ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับด้านหลังนะครับคุณลูกค้าสังเกตนะฮะจะมีอ่าเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ที่ติดจากโรงงานนะครับสี่จุดนะสำหรับคันนี้นะครับเซ็นเซอร์จากโรงงานแท้นะครับแล้วก็ Mazda สาม ตัวนี้ต้องบอกเลยว่า บรรทุกของได้เยอะเหมือนกันนะยังไงเดี๋ยวเราไปดูดินะครับ นี่นะฮะด้านหลังนะครับกว้างนะครับมีถาดรองนะครับเป็นถาดรองพลาสติกนะครับผมตัวนี้แถมให้นะครับแล้วก็อ่าแฮชแบ็กนะครับตัวนี้จะมีไฟด้านข้างนะจะมีไฟด้านข้างเปิดให้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับตัวนี้ช่องนะครับเก็บอุปกรณ์นะครับจะอยู่ด้านข้างนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือหรือแม่แรงนะครับไม่เกะกะนะไม่เกะกะนะครับแล้วก็ในส่วนของอ่าเบาะนะครับตัวเบาะตัวนี้มันจะพับได้นะครับ อ่าเบาะหลังนะครับตัวนี้สามารถพับเก็บได้นะครับง่ายๆนะฮะจะมีปุ่มกดอยู่ตรงนี้นะครับเพียงแค่ลูกค้ากดปุ่มและผลักลงไปเลยนะกดปุ่มและผลักลงไปเลยนะฮะเห็นนะฮะจะเรียบวางของได้เยอะนะครับทีนี้จะกลายเป็นกว้างขวางแล้วนะครับเหมาะสำหรับใส่ของมากๆเลยนะครับจักรยานนะครับพับใส่ได้นะจักรยานที่พับได้นะครับเดี๋ยวไปชมด้านหน้านะครับว่ามีออปชั่นอะไรพิเศษบ้างสำหรับรุ่นนี้ เราก็เข้ามาด้านในนะครับ สิ่งแรกที่คุณลูกค้าสังเกตเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังด้ายดำนะครับ เป็นเบาะหนังแท้นะคุณลูกค้าเป็นเบาะหนังแท้นะครับ โซนหน้านะครับผมก็อาจะเป็นในส่วนของโซนสีดำนะครับ ออกแบบมาโฉบเฉี่ยวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยตัวนี้เบาะปรับจะเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ เป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปในรถเลย นะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ภายในรถกันแล้วนะครับผมก็อย่างที่ผมเรียนแจ้งไปนะครับ ปุ่มกดตัวนี้จะเป็น Push Start แล้วนะครับ เพียงแค่คุณลูกค้าเหยียบเบรกและกดปุ่มนะฮะไม่ต้องไขกุญแจนะครับ รถก็สตาร์ทติดเองเลยนะครับแต่สตาร์ทปุ๊บนะฮะหน้าจอดิจิตอลที่เป็นเข็มเลขไมล์ก็จะเด้งขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็การแสดงผลทางหน้าจอนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ได้เลยนะครับ ตัวนี้มีระบบนำทาง Navigator แล้วนะครับ มีระบบเนให้แล้วในตัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดคอนโซลแอร์นะครับแอร์ก็นะครับ Mazda ต่อให้เป็นรุ่นท็อปนะครับ จะไม่มีแอร์ดิจิตอลนะครับ ก็จะเป็น มือหมุนนะครับ ตามปกติไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปหรือตัวรองท็อปอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมไว้นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นก็สามารถใส่ ซี ดี ได้นะครับ ใส่ ซี ดี ได้นะครับนะฮะแล้วก็จะมาส่วนในส่วนของชุด control หรือว่าพวกปุ่มควบคุมนะครับ Mazda สามตัวนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าจะเป็นนวัตกรรมที่ออกแบบมาเหมือนอ่าเป็นเมาส์นะฮะเหมือนเมาส์ที่เราใช้คอมพิวเตอร์เลย หรือว่าใช้โน้ตบุ๊กนะครับ ตัวนี้สามารถหมุนเลื่อนนะฮะหน้าจอได้นะครับ ว่าเราต้องการไปที่โหมดไหนนะฮะเพียงแค่คุณเลื่อนเท่านั้นเอง หรือว่าจะใช้เป็นแบบระบบสัมผัสที่หน้าจอก็ได้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นยี่ห้อเดียวเนาะที่ที่ที่มีในส่วนของตัวนี้นะฮะที่มีในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็มันก็ถนัดนะครับในส่วนของการขับขี่มันก็โอเคอีกมือหนึ่งเราก็ใช้งานไปนะครับผมอ่ะเรามาดูที่อ่าคอนโซลพวงมาลัยกันบ้างนะครับพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับเป็น power แล้วนะครับผมเบามากๆนะครับ ตัวนี้ขับเคลื่อนอ่าล้อหน้าด้วยนะครับขับเคลื่อนล้อหน้านะครับพวงมาลัยนะครับก็จะเป็น multifunction ก็จะเป็นพวกอ่า ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ปุ่มกดรับโทรศัพท์นะครับ หรือว่าเป็นในส่วนของการอ่า next นะครับ หรือว่า next คลื่นหาเสียงวิทยุ เอฟ เอ็ม อะไรตัวนี้จะรวบรวมอยู่ที่ตรงนี้แล้วนะครับ ส่วนด้านขวานะครับผมด้านขวาตัวนี้จะเป็น push control นะครับ push control นะครับ ก็คือการสามารถ ขับขี่อัตโนมัตินะครับ โดยที่คุณลูกค้าเนี่ยไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยนะครับ อัตราการเร่งจะอยู่ตั้งไว้ที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถเพิ่มได้นะครับ สิบ กิโลเมตรขึ้นไป อย่างเช่นเราอยู่ที่ เก้าสิบ กดบวกมันจะเพิ่มเป็น สิบ ก็เป็น ร้อย เป็น ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ถ้าคุณลูกค้านะครับ แตะเบรกเมื่อไหร่นะครับ ระบบก็จะตัดเองโดยอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะครับมาถึงความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้จะเป็น แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า คันนี้นะครับออปชั่นจัดเต็มมากๆราคานี่โอ้โหคุณลูกค้าครับ search ในเน็ตเลยครับป้ายแดงตอนนี้ขายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทแต่บอยกรุ๊ปนะครับรถปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า ครับวันนี้เอาราคาไปเลยที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับผมตอนนี้มาชมด้านหลังนะครับด้านหลังก็เหมือนกันนะครับเป็นเบาะหนังแท้นะครับตะเข็บดำนะครับออกแบบดีไซน์แบบว่าอ่าเหมือนรถสปอร์ตเลยนะครับก็กว้างขวางนะครับอ่าเพิ่มมานิดนึงนะครับจะเป็นในส่วนของชุดวางแก้วนะครับหรือว่าที่พักแขนนั่นเองนะฮะตัวนี้ก็สบายมากๆนะครับด้านหลังกว้างขวางมากนะฮะนี่นะฮะแล้วก็มีอ่าที่พนักพิงคอพับที่สามารถปรับเปลี่ยนระยะได้นะครับปรับเปลี่ยนระยะได้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมวันนี้นะครับที่พี่โจพาชมเนาะ Mazda สามนะครับ SKYACTIV นะครับ สองจุดศูนย์ S คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับออกห้างป้ายแดงตอนนี้ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับแต่มาออกรถกับบอยกรุ๊ปของเราวันนี้ครับเรารับไปเลยครับส่วนลดจากป้ายแดงนะครับ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทไม่วิ่งแค่ สามหมื่น โลครับคุณลูกค้านะฮะรอคุณลูกค้าเข้ามาจองอยู่ตอนนี้โปรโมชั่นของบอยกรุ๊ปต้องบอกเลยนะครับจองเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการฟรีนะครับเอาไปเลยรับประกันเครื่องเกียร์อีกหนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลนะครับช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับผมอีกหนึ่งปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับของเรามีโปรแกรมขัดสีนะครับเคลือบสีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนะครับก็บอกเลยว่ารถของเรานะครับมีการรับประกันนะครับโดยการผ่านการตรวจสอบจากบริษัท GOO Inspection นะครับเรามีใบ cer มอบให้ลูกค้าด้วยถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับโทรมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ เก้าสามศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับพี่โจ้สายโหดหมดคิตตี้ครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ